ว หน่อยหิวหน่อยหิว อ๋อหน่อยหิวหมักไหม หมาโอ้ หน่อยหิวหมัก ฮะ โอ้หมักเลย เออคุณชายติมติมรออะไรลูก ติมบอกติมรออาหารพ่ออาหารติม ดำก็รอ นะดำนะ มุมเดิมเวลาเดิม ชุดเดิม คนใจร้อนวันนี้ใจร้อนป่ะต้าต้าใจร้อนไหมวันนี้ ฮะ หิวยังต้าหิวแล้วพ่อต้าหิวแล้ว ต้านั่งคอยนู่นคนใจร้อนวันนี้คนใจร้อนเป็นตังวันนี้ครับขึ้นสำรวจก่อนเลย ขึ้นสำรวจ <laughs> นี่อันนี้ก็อ้อนก็จะจะกินแล้วยังอ้อนอุ้ยดู นั่งทำอะไรกันเนี่ยใกล้ๆหน่อยดิ เออนั่งทำอะไรกันเนี่ยดูดูดูนั่งนั่งโอ้โห นั่งเรียบร้อยมากเลยนู่นนู่น มาแล้วน้อยมาแล้วน้อยเดินมาแล้ว น้อยเดินมาแล้วเดินมาแล้วเออ เดี๋ยวเรียบร้อยมากต้าหืม ตาก็เรียบร้อยครับผม ตาก็รอกินอยู่โน่พี่ติมพี่ติมกำลังจะขึ้นแล้ว ติมกำลังขึ้นขึ้นแล้วพี่ติมขึ้นแล้วตังลงไปลูกไปตังก่อนเขาเลย
มาตักลงมา
ของตังอืม กิจกรรมประจำวันนะครับผมตานะ ฮะ ตานะ <laughs> ตาหันคอเอียงเนี่ยตานะเออตาสีขวา ตาแดงอำพันตานะตา อ้าวตา ตาครับผม ติมยังไม่เสร็จเลยลูก ฮะ ติมยังไม่เสร็จเลยลูกใจเย็นใจเย็นอืมติมหิวพ่อติมหิว ติมบอกติมหิวครับผม อืมวนวนวนอ้าวติม
ลงมา เราจะกินข้างบนนะกินตรงเนี้ยอ่ะ
อ่าติมติมกินข้างบน
นี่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 อ่ะนี่ของหนูนี่
อืมนี่ของน้องน้อย กับของพี่อ้วน นี่ นี่น้อยเอ้าเอ้าหิวแล้วลูกหิวแล้ว น้อยหิวน้อยหิวอ๋อน้อยหิวหมักไหม อืม หมักโอ้ น้อยหิวหมัก ฮะ โอ้หมักเลยโอ้ก็กินกันแล้วน้อยยังไม่ได้กินเลยพอนะอืมน้อย อืม <laughs> หิวหิวหิว ไม่มีใครแย่งใครนะครับผมรู้หน้าที่ว่าของใครกินตอนไหนเวลาไหน ใช่ไหมน้อย เออน้อยรู้อ้าวน้อย
มานี่มา
ไปไปตามไป
มามา อ้วนมา น้องน้อยเอา
อืม
เอาเรื่องอ้วน่
นี
เอากินไป
ครับ จึ๊กนี่ครับผมอร่อยเลยอร่อยเลยน้องน้อย น้ำ น้ำกับมันเปียมผสมอาหารครับประตูผสมอาหารของพี่ดำ นี่ นี่กำลังกินอร่อยเลยวันนี้ คลิปก็มีแบบนี้ครับเพื่อนๆอ่าไม่มีอะไรหวือหวาไปมากกว่านี้แล้วคลิปครับแมวเหมียว ขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผม วันนี้พี่ดำกินหลังเป็นประจำลาไปก่อนครับจากพี่ดำน้อยครับผม สวัสดีครับ